ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สามนะคะ สิบห้านาทีสุดท้ายนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ ปารณีทัศน์รองอาจารย์อ้อยนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี ธนูลัคนาราศีธนูเมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตนุลักษ์และก็ดาวพระเสาร์ไปแล้วนะคะค่ะตอนนี้ทางสถานีก็มีสาระดีๆที่จะนำเสนอนะคะ ก่อนที่จะไปต่อเรื่องดวงดาวนะคะค่ะ ที พี ไอ ก็ฉลองครบสามสิบห้าปีรับทันทีโปรโมชั่นสองต่อทั้งลดทั้งแถมซื้อเครื่องดื่มโปรหนึ่งร้อยห้าสิบครบทุกๆสองลังลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีเครื่องดื่มโปรหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบขวดซื้อเครื่องดื่มโปรไวต้าครบทุกๆสองลังลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีเครื่องดื่มโปรไวต้าสิบขวดซื้อน้ำยาล้างจานอิซซี่กรีนกลิ่นใดก็ได้หนึ่งขวดลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีน้ำยาบ้วนปากสูตรมิ้นท์ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรหนึ่งขวด ซื้อไมโครน็อกโซลูชันขนาดหกลิตรหนึ่งลังลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีไมโครน็อกโซลูชันขนาดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสองขวดซื้อ ที พี ไอ Clean Alkaline Wash หนึ่งขวดลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมสบู่เหลวล้างมือแปรงทองมารีโรสกลิ่นบลอสซัมหนึ่งขวด ซื้อซอยบูสเตอร์หนึ่งกระปุกลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวหนึ่งกระปุกเมื่อซื้อน้ำยาบ้วนปากขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรสูตรมิ้นท์และสูตรขิง ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีสบู่อาบน้ำแปรงทองมารีโรสกลิ่นลิลลี่หนึ่งขวด ซื้อน้ำยาล้างจานอิซี่คลีนสองขวดลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟรีสบู่เหลวล้างมือแปรงทองมารีโรสกลิ่นฟาบูลลัสหนึ่งขวดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ Poline Facebook ที พี ไอ Poline ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพและปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา โปรโมชั่นสองต่อทั้งลดทั้งแถมเฉพาะช่องทางนี้เท่านั้นนะคะค่ะนี่คือประชาสัมพันธ์ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากทางสถานีนะคะ ค่ะตอนนี้เราไปต่อถึงอิทธิพลของดาว ที่ส่งผลต่อชาวราศี
ธนูค่ะ
ธนูลัคนาราศีธนูนะคะอาจารย์เราไปต่อที่ดาวอาจารย์มีดาวเสาร์จะเสริมอะไรอีกไหมคะ
ก็
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะ
อ่าเราไปต่อดาวพระราหูนะคะ
ในเรื่องของการเงิน การเงินก็จะดีในเรื่องในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายเพราะว่าดาวเสาร์พัก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พักก็จะมีรายจ่ายตามมาด้วยนะคะค่ะ
ค่ะแต่ว่าได้เงิน
ค่ะ แต่ได้
อ่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ
<chuckles> อ่า
เนื่องจากเป็นธุระธุรา
ค่ะ ใช่ ธุระธุราโยกค่ะ
โยกด้วยตอนนี้อ่านะคะ ก็เราไปตอนที่อิทธิพลของดาวพระราหูพระราหูเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันของดาวพระเสาร์นะคะดาวพระราหูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพ สาชะ
สหัชชะนะคะ
อ่าตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีเมษ
เมษปุตตะ
ซึ่งไปพบปุตตะ
ค่ะปุตตะ
อ่า
ปุตตะก็คือเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นเด็กๆนะคะ
ดาวพระราหู ค่ะ ค่ะ
ค่ะราหูพระราหูตรงนี้มีตำแหน่งเป็นบุญสุรา
ค่ะ
นะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็มักจะมีอะไรใหม่ๆนะคะเข้ามาเพื่อที่จะให้เราอ่ะตื่นเต้นสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ช่วงนี้ต้องระวังเพราะว่ามีอังคารมาร่วมอังคารเนี่ยเป็นห้านะคะไปห้ากับราศีธนูเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังเกี่ยวกับการสังคม
สังคมนะคะ
สังคมอาจจะไปเจอกับ ผู้มีอิทธิพล
ค่ะใช่ผู้มีอิทธิพลถูกค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์ เออ
หรืออ่าชาวต่างประเทศนะคะเพราะว่าราหูเป็นดาวที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการต่างประเทศด้วย
เออ ค่ะ
นะคะตอนนี้
ออนไลน์อะไรแบบนี้อาจารย์ออนไลน์ดีไหมคะออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์ดีนะคะ
อ่า
สำหรับออนไลน์ดีมากนะคะเพราะว่าด้วยมันเป็นภพสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะภพเดิมแล้วก็ให้ตำแหน่งดีแล้วไป
ค่ะ ค่ะ
ปุตตะก็เป็นเด็กๆลูกศิษย์ด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นทำในเรื่องของออนไลน์ดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเรียกว่าออนไลน์ช่วงนี้ก็จะเรียกว่าจะดี
มาแรง
จะดีจะจะประสบความสำเร็จอ่านะคะ
ประสบผลสำเร็จนะคะ
เนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งเรียกว่าทายมัวทายเมาให้ทายพระราหูนะคะพระราหูเป็นเรียกว่าดาวสีเทาๆ
สีเทานะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็ทำสิ่งเกี่ยวกับ เอ่อ
เทาๆอ่ะได้ซะดี
เกี่ยวบันเทิง
บันเทิงต่างๆแล้วก็
อ่า เกี่ยวกับต่างประเทศ
แสงอะไรที่ต่างประเทศอะไรที่มีแสงมีเงานะคะ
แสงสีเสียง เออ
มีสีมีแสงมีเงาก็จะทำได้ดีนะคะ
ค่ะ เออนะคะ
ในตอนนี้นะคะ
เออนะว่า
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของดาวพระราหูนะคะซึ่ง อยู่ที่ราศีเมษแล้วก็ตอนนี้เป็นเทวีโชคด้วยแล้วก็เป็น เรียกว่าได้ดาวยงยศด้วยเพราะฉะนั้นก็จะ ดี
ดีนะคะ
เออ ในทาง
คือมันดีในเรื่องยงยศคือเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆนะคะทำให้เราจะต้องไปพบปะ
ค่ะ
กับผู้ที่มี
มีอำนาจ
ตำแหน่งดีๆนะคะ
อ่า มีอิทธิพล
มีอิทธิพลต่างๆนะคะจะทำให้เราได้พบปะกับเขา
ค่ะ
โดยบางทีไม่ได้คาดฝันนะคะเพราะว่าพระราหูเนี่ยมันเป็นเรื่องปุบปับได้เช่นกันนะคะค่ะ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ อิทธิพลของดาวพระราหูคือช่วงนี้ถ้าท่านทำออนไลน์เกี่ยวกับ
แต่ต้องระวังเรื่องการลงทุนภพปุตตะเนี่ยคือเรื่องลงทุนด้วยนะคะตอนนี้มีอังคารมาร่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นอังคารเป็นห้าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ผิดพลาดนะคะได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อ่า ก็ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะค่ะ
นะคะ ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นไปต่อที่ดาวพระมฤตยูอาจารย์
มฤตยู
อ่าตอนนี้พระมฤตยูโคจรไปสถิตที่ราศี
นะคะ พฤษภ
พฤษภ
นะคะเป็นอริ
ซึ่ง เอ่อเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มฤตยูเนี่ยเป็นเป็นดาวทำลาย
ค่ะ ค่ะ
แรกเลยนะทาย <coughs> ภัยภัยอาเพศนะคะภัยอาเพศไทยมฤตยูเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
อ่าพักนี้จะเห็นว่ามฤตยูเพิ่งเพิ่งเคลื่อนย้ายจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่าตอนนี้เป็นเรื่องธาตุดินก็จะเกี่ยวเนื่องกับการถล่มของพวกต่างๆนะคะบ้านถล่มแผ่นดินอะไรประมาณนี้แต่ชาวราศีธนูเนี่ยเข้าเรือนอริก็ยัง
ค่ะ
ยังถือว่าโชคดีนะคะมฤตยูไปลอยในเรือนเสียไปทำลายอริ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ส่งผลร้ายกว่าชาวธนูมากนักแต่ว่าจะดีในเรื่องของอะไรคะส่งผลดีด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
มฤตยูให้ในให้ดีในเรือนของธาตุลมกับธาตุไฟ
ค่ะ
พอดีเป็นตรงนี้เป็นธาตุดินนะคะก็เลยจะเกิดความเสียหายอยู่บ้างแต่ว่าเป็นเรือนอริเพราะมันก็ทำลายอรินะคะเพราะฉะนั้นตัดปัญหาให้จบไปมีปัญหาเรามีหนี้สินก็เคลียร์หนี้สินนะคะมฤตยูเป็นวิทยาศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อะไรที่ทำเรื่องของ ใหม่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆก็จะก็จะ
ค่ะ
ดีสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
ค่ะ
ตัดปัญหาเก่าๆให้จบไปอริเป็นของเก่าได้เป็นหนี้สินได้นะคะเพราะฉะนั้นทำลายตรงนั้นก็จะเคลียร์เรื่องต่างๆที่มีปัญหาถือว่าไม่ได้เสียหายสำหรับชาวราศีธนูนะคะค่ะ
ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูนะคะ
ใช่
ค่ะอาจารย์ก็ไปต่อที่ดาวพระศุกร์เลย ดาวพระศุกร์เกี่ยวกับเรื่อง
พระศุกร์เป็นดาว
การเงิน
เป็นการเงินนะคะ
ความรัก
ความรัก
อ่า แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริ ภพที่หก แล้วก็เจ้าเรือนลาภะ
กับเจ้าเรือนลาภะ
ภพที่สิบเอ็ด
นะคะ
ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศี อ่า ราศีมิถุนภพ
มิถุนภพที่เจ็ดนะ
ปัตตนิ
ปัตตนิ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ก็เลยมีเป็นทั้งอุดมเกณฑ์
ค่ะ
เป็นทั้งพินทุบาทสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็ต้องระวังเรื่องหุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหุ้นส่วนปัตตนิก็คือหุ้นส่วนคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อกี้ขับรถมาก็ทะเลาะกันแล้ว
ค่ะ
ขับรถช้า
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะก็ต้องระวังในช่วงนี้นะคะเพราะว่าด้วยเป็นเจ็ดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครอง
ค่ะ
อ่า แล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินด้วย
ค่ะ
ก็ต้องระวังการใช้จ่ายเราอาจจะใช้จ่ายเกินตัวนะคะจนทำให้เราเป็นหนี้ได้ใช่ค่ะ
เป็นหนี้ด้วยไหมคะอาจารย์ อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องระวังมากเลยนะคะต้องต้อง
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าพอเป็นเจ็ดก็ยังไงก็ต้องเสียนะคะก็คือรายจ่ายที่เราใช้เกินไปอ่ะ
ค่ะ ทั้งดีแล้วก็ต้องระมัดระวังอ่า
มีทั้งมีทั้งดีทั้งทั้งไม่ดี
ทั้งดีเนื่องจากว่าเป็นอุดมเกณฑ์
อุดมเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราอะโชคดีในเรื่องการหาง่าย
อ่า ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
หาหาง่ายจ่ายคล่องแต่ว่าจะมีปัญหากับเพศตรงข้ามหรือหรือหุ้นส่วนนะคะปัตตนิก็คือเพศตรงข้ามหรือฝั่งตรงข้ามก็ได้
อ่า คู่ครอง ค่ะ ค่ะ
นะคะมีบ้านอยู่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นอาจจะจะทะเลาะกับเรา
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ให้ระวังในเรื่องนี้ในตอนนี้นะคะค่ะ
ค่ะ อ่า เรียกว่าดาวพระศุกร์นะคะ เมื่อโคจรมาเล็งลัคนาเกิดเป็นพินทุบาทข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่เป็นอุดมเกณฑ์ในพวกราศีนระนะคะ ประเภทนระราศี
ใช่ประเภทนระ
เพราะฉะนั้น เอ่อ ได้ทั้ง ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงิน แล้วก็เงินก็ได้มาเยอะก็จ่ายเยอะเป็นหนี้เป็นสินด้วย
เป็นหนี้เป็นสินได้นะคะ
แล้วก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครอง แต่เงินก็ได้มาเยอะเนื่องจากเป็นอุดมเกณฑ์คือความมากความล้นความเหลือนะคะ
ความเหลือ
อ่าลาภะจาก
นะคะ
เอ่อ เอ่อ เรียกว่าได้มาง่ายๆด้วยอ่านะคะ
ใช่ก็จะ มันจะได้ในเรื่องของอาจจะมีโชคมีลาภนะคะมีโชคมีลาภ
อ่า
แต่ว่าเราอาจจะใช้จ่ายเงินในทางที่ไม่ค่อยถูก ใช้ใช้จนเกินตัวก็ได้สุรุ่ยสุร่ายนะคะ
อ่า ใช้สุรุ่ยสุร่าย เรียกว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายเนื่องจากดาวพระศุกร์เมื่อมาเป็น อุดมเกณฑ์นี่ได้เงินมาเยอะ
ได้เงิน
อ่า ครูอาจารย์ท่านได้บอกว่า เมื่อมาเป็นอุดมเกณฑ์นะคะ นรราศีมีลักเนา พุธศุกร์เสาร์อีกครูอยู่พร้อมหน้า ในเรือนที่หนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ด สี่ สาม ตามตำราท่านว่าเป็นเกณฑ์ชะตาอันอุดมนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเกณฑ์ชะตาอันอุดมเนี่ยได้เงินมาล้นมาเหลือมามาก
ได้เงินมาเหลือมามาก
มาจากภพลาภะ
ใช่
ไม่ได้จ่ายหนี้
ค่ะ
คนที่มีหนี้นะคะ
มีหนี้ก็ก็ควรไปเคลียร์หนี้นะคะ ด้วยมฤตยูไปอยู่ในเรือนอริด้วยนะคะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ได้จ่ายหนี้อาจารย์ หมดหนี้หมดสินอ่า
ไปจ่ายหนี้จะได้หมดหนี้หมดสินนะคะจะได้
อ่าแต่เป็นพินทุบาท
ใช่ เป็นพินทุบาท
ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคู่ครอง
ต้อง คู่ครอง
หุ้นส่วน
คนรักหุ้นส่วนนะคะ
คู่ค้า
คู่ค้าต่างๆ
อ่าคู่สัญญาต่างๆ
คู่สัญญานะคะ
ก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีปัญหาได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเราแบบมีสติก็ไม่มีปัญหานะคะอาจารย์แต่ถ้าไม่มีสติมีปัญหาแน่นอน
ใช่ ก็ยังดีที่ดาวประจำตัวยังจรเป็นเกษตรบดี
เออยังให้คุณ
นะคะ ยังให้คุณ เพราะฉะนั้นน่ะอย่างไรเสียเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ
อ่า อ่า อย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีนะคะ อาจารย์เราไปต่อดาวพระเกตเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวพระเกตตอนนี้มาอยู่ภพสัชชะอาจารย์
ภพสหัชชะคือการ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ดาวพระเกตเป็นตัวป่วน
ค่ะ
เป็นตัวเร่งนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นสหัชชะคือติดต่อติดต่อสังคมหรือพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตรงนี้พระเกตมีคุณภาพคล้ายอุด
ค่ะ
นะคะ เป็นตำแหน่งที่ให้คุณ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าชาวราศีธนูตอนนี้มักจะได้ติดต่อหรือได้ไป แสดงอะไรต่ออะไรที่ให้ทำให้คนอื่นเห็นความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
นะคะ มากขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ช่วงนี้พระเกศให้คุณไปทำบุญไปวัดกันบ้างก็ดีนะคะ
ค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้คนเคารพบูชามากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ อาจจะช่วงนี้ให้ไปสักการะ
สักการะ
ของเก่าๆ
ของสิ่งเก่าๆ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่านะคะ
นะคะวัดเก่าๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือช่วงนี้เราจะได้เจอ สิ่งเก่าๆที่ที่เรา ไม่เคยไปนะคะ
ค่ะ
ที่ที่เรา ที่เรายังไม่เคยไปได้ไปสักการะอะไร
ยังไม่เคยเดินทางไป
ใช่เดินทางไกลได้นะคะ
อ่า
ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกสหัชชะเนาะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้ก็ให้พยายามเข้าไปที่ สถานที่เก่าๆสถานศักดิ์สิทธิ์
สถานศักดิ์สิทธิ์สถานเก่าๆ สถานอะไรที่เก่าๆอะนะคะ
ค่ะ
ไป
เรียกว่าเสริมดวง
เสริมดวงสายมูนะคะ
ค่ะ
ธนูพักนี้จะต้องมี มีมูมาร่วมด้วยถึงจะ
อ่า จะดี
ด้วย ถึงจะมีโชค
เอ่อ ถึงจะมีโชคเพราะฉะนั้นหาตัวช่วย
นะคะ หาตัวช่วยค่ะ
เอ่อ เรียกว่าต้องหาตัวช่วยตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูท่านอาจารย์ปรณี
ใช่ค่ะ เพราะพุธก็เป็นเก้า
เอ่อ ท่านบอกไปแล้วนะคะ ตอนนี้พุธเป็นเก้าด้วย
ค่ะ พุธเป็นเก้า ต้องระวังคำพูด
เออ
นะคะ พุธเสีย
พุธอ่า พุธมาจาก เอ่อ พุธมาจากปัตตานี
ปัตตานี <laughs> จริงๆเมื่อกี้ทะเลาะกัน
เออมาจากปัตตานี แล้วก็มาจากกัมมะ
กัมมะ
เออ
นะคะ
ตอนนี้มาอยู่พุธเก้า
ใช่พุธเก้าพินทุบาท
เป็นพินทุบาท เพราะฉะนั้นจะยังไงบ้างคะอาจารย์
นะคะ
หน่อยค่ะ
เอ่อ พระพุธเนี่ยต้องระวังเรื่อง อ่า เอกสารนะคะ
ค่ะ
เอกสารคำพูด การเจรจาการติดต่อต่างๆนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ต้องพยายามเก็บอารมณ์ให้ดีเพราะชาวธนูเป็นชาวธาตุไฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีอารมณ์ร้อนแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหากันขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่า ช่วงนี้คำพูดของเราอาจจะไม่ถูกหูใคร บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เราเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดบางทีก็ต้อง
คิด
ช้าคิดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะทำให้เราพ้นปัญหาไปได้นะคะใช่
ไม่ ไม่เสียหาย ไม่เดือดร้อนอาจารย์
ไม่เดือดร้อน
เออ แล้วต้องห้ามประกัน ห้ามค้ำประกันด้วยไหมคะอาจารย์ช่วงนี้ ค้ำประกันได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค้ำประกันก็ไม่ดีเพราะเป็นเรื่องของเอกสาร
ค่ะ
นะคะ ส่วนมากตอนนี้จะมีคนให้เราอะ
ช่วยค้ำ
เอ่อช่วยค้ำซะเยอะ
ค่ะ
เพราะว่ามีตำแหน่งพระพุธเนี่ยมีตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งราชาโชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเรือนที่เก้า
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนเราเห็นเราเป็นที่พึ่งนะคะ
ค่ะ
เห็นเราเป็นที่พึ่งแต่
เห็นเราเป็นบ่อเงินบ่อทอง
เราจะเดือดร้อนทีหลังนะคะต้องระวัง
ค่ะ เออเพราะฉะนั้นก็
นะคะ
ต้องระมัดระวัง แม้จะเป็นราชาโชค อุจจาวิลาภราชโชค ฉลุกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
ใช่ ก็มาเอง ใช่
เพราะฉะนั้นแต่ก็ต้องระมัดระวัง แม้จะเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
มหาจักรอาจช่วงนี้หัดจะเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เหนื่อย ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเอกสารสัญญาคำพูดเหนื่อย
เอกสารสัญญาใช่
พูดเหนื่อย
พูดเหนื่อย
อธิบายให้ฟังไม่เข้าใจ
อธิบาย
ใช่ไหมคะ
พูดแล้วพูดอีกเราต้องพูดหลายๆครั้งนะคะค่ะ
เออพูดแล้วพูดอีก เออพูดจนเหนื่อย
ใช่
เนื่องจากเป็นมหาจักร ที่ก็บอกว่ามหาจักรควักตัว
ได้ ขึ้นเป็นใหญ่
กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง
ต้องบุกบั่นใช่
อืม ช่างผาดผลหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเปรงจึงมีให้ดีใจนะคะ เพราะฉะนั้นเหนื่อยช่วงนี้กับเอกสารสัญญาเกี่ยวกับคำพูด
เหนื่อยใช่ใช่
ต้องอธิบาย
ใช่
ต้องแบบ
คือพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ในตอนนี้คือพินทุบาทอะ
อ่าคนละภาษา
คนละภาษา คือพูดกันแล้วเหมือนจะมีปัญหานะคะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องอธิบายซ้ำ
ค่ะ
นะคะ อ่ ใช้อารมณ์ไม่ได้นะคะ ในตอนนี้ถ้าใช้อารมณ์ก็จะทำให้เราเกิดปัญหานะคะ
ค่ะ
เพราะตำแหน่งดาวนั้นเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราเสียด้วยค่ะ
อ่า ค่ะอ่าทั้งเสียทั้งดีนะคะ ตอนนี้อาจารย์ดาวครบทุกองค์เลยค่ะ
ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไว้โอกาสหน้าอาจารย์มาใหม่นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ปารณีทัศน์รองอาจารย์อ้อยนะคะ แล้วก็ตัวดิฉันเองดรวรรธิดาสงขาวก็ขอกราบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเคราะห์เสนียดจันใดอย่าได้มาแผ่วพานนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้รวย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 นะคะ ท่านอาจารย์ปารณีทัศน์รองและก็ตัวดิฉันเองขอทุกท่านโชคดี วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ